ให้ลูกแดกเอามายกมาไอ้ห่ากูแรง โอ้โหมึงเอาแต่ไซส์ใหญ่มาให้กูเลยนะ
ฟันฟันใส่
แต่ทำของไว้ที่แต่อาจารย์
ฟันใส่
เอาไปไอ้คุ้มไปอีก เมื่อก่อนนี้กูไปเที่ยวแถวตลาดยิ่งเจริญบ่อยในเส้นเลี่ยงที่สร้างใหม่นะใช่ไหม
ครับ ครับ
ร้านมันเดย์เมื่อก่อนเนี่ยไปประจำเลย
อ๋อลงไปนู่นนะ
สุขาภิบาล 5มันเดย์เนี่ยเคยไปเปล่า
ไปจ้ะ
เอาจริงเหรอ
ผมก็
สาวสาวเยอะนะมันเดย์นะพีอาร์บานเลย
จานนี้เขาทำทีแล้ว
เคยไปจริงเหรอ
จานนี้ทำพิธี
เอาไปแดกเลยเอา อันนี้ทำพิธีเหรอโอ้เอาเก็บไว้เกิน
ครับ
โอเคนะเอาไว้เนี่ย มามึงทีนี้ละมึงแล้วแหละ กูระเบื่อจริงๆเลยกับมึงเนี่ยฮะเดี๋ยวมึงเอาทองอีกเหรอมึงเอาผีออกจากตัวมึงก่อนนะ
ทอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยขอบใจมากเล่า จะแดกไม่ให้เหลือซาก คนแบบงงว่าไอ้บ้านี่ใครวะไอ้เหี้ยแดกแล้วแล้วแต่เรานะจะหยอดก็หยอดแล้วเก็บก็เก็บนะ
ไม่มีถุงมือ
เหล้ากูนี่ไม่ต้องซื้อแดกเลยนะ
มันชอบลง
ลงไหนลงกระโปรงหรือลงอะไรอ๋อลงหลังนะ
นี่ นี่ นี่นี่นี่ไปทั่วยัน
เอาเหรอคราวนี้ต้องเอาออกนะ
ต้องออกแล้ว
ทนได้นะเดี๋ยวดูลองเปิดท้องนี่กูดูท้องก่อนว่าหายเขียวยังโอ้ยสัตว์ใส่เสื้อสองชั้น ไอ้เหี้ยแม่
เป็นมวยเป็นมวย
งเป็นมวยเหี้ยใส่สองชั้นเลยกู แน่นอนจริงๆพวกมึงนี่เอามา
ไป ลุมพินีบ่อย
นี่ ไปลงมีเขาบอกห้ามชูนิ้วไอสัตว์ชูนิ้วนี่จบเลยมึง
ใช่
ไอสัตว์ออกชูผิดชีวิตเปลี่ยน
ใช่ เธอนิ้วเทวดา
นิ้วเทวดาแม่งสองนิ้วปั๊บนะมึงเรียบร้อยเลย3 2 2 1อะมึง ช่วยกันจับหน่อยนะผู้ชายนะรู้ป่ะถ้าเกิดเขามีอาการนะช่วยกูนิดนึงแล้วกันทำอาหารแดกหน่อยนะ ช่วยกูทำอาหารแดกนิดนึงนะรู้ไหม ไม่ใกล้ หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขขังไอโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจะตุมหาราชิกายักขะพันตาพัทธภูริโตเวสะภูสะพุทธังหลังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกายะสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสังติกันนี่ข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอะไรที่อยู่ในตัวอะไรที่อยู่ในกายที่มันค้างอยู่นะกูบารายารายาบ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 าราให้มันออกมานะกูบารายาบารากูบารายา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 บารากูบารายาบารายาบาราเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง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 เอาจับสักต้นแขนสักขะทาวุธังต้นแขนสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะนะที่มันวิ่งอยู่ในตัวที่อยู่ในกายนะมึงนะวันนี้จบ สักขะทาวุธังอย่าให้วิ่งนะสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะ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 สักขะทาวุธัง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 เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะเฮ้ยวันนี้มันนิ่งจังวะ เจ็บเปล่า เฮีย เจ็บเปล่า ลุกขึ้นมามึงไม่เจ็บให้กูตีอยู่ได้ไม่เห็นดิ้นไหมฮะ
ไปแล้วแสดงว่า
อาจารย์มันจะสอบลงเท้าลงกันนี่
มานี่เอาเท้ามาเอาเท้ามาเอาเท้าส้นตีนมาเดี๋ยวกูแคะให้นะ เอายกตีนมาไอสัตว์กูต้องจับตีนมึงอย่างเนี้ย
โอ้จ้ะ
ทุกอย่างเลยเนี่ยไอชิบหายเอานั่งลง นอนไป กูตลอดเลย เวสะภุสะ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 เอาละเวสะภุสะมาแล้วเวสะภุสะจับตีนไว้เวสะภุสะเวสะเดี๋ยวมันถีบหน้ากูเวสะภุสะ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 จับแขนไว้เวสะภุสะเวสะภุสะเนี่ยที่กูบอกไว้มันชอบหลบตามง่ามมือง่ามตีนเนี่ยไล่ท้องลงขาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะออกมา ออกมาเวสะภุสะเวสะออกมาเวสะภุสะออกมากูบารยาบารยังเวสะภุสะเวสะภุสะออกมาออกมาถ่ายออกมา ออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะเห็นดูหน้ามันถ่ายเห็นหน้ามันเวสะภุสะดูหน้ามันเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะอ๋อเห็นคนเวสะภุสะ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 ออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะที่วิ่งอยู่นะมึงออกมานะออกมาออกมาอยู่ในด้ามมีดกูนี่ออกมาออกมาอยู่ในด้ามมีดกูออกมาอยู่ในด้ามมีดกูออกมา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 เลยออกมาเลยออกมาเลยออกมาออกมาออกมากูบารญาบารญาอะไรอะไรอะไรบารญาอะไรออกมาออกมามึงออกมาออกมาหลุดออกมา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 เลยหลุดออกมาหลุดออกมาหลุดออกมาออกมาออกมาหลุดออกมากูบารญาบันออกมากูบารญาบารญาอะไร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 ออกมาออกมานะออกมานะออกมานะกูบารญาอะไรยังกูบารกูบารกูบารบารกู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 บารออกมาออกมาออกมาเลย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 ออกมาออกมาออกมากูบารญาบารญาออกมากูบารญาบารออกมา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 อยู่ในด้ามมีดกูนี่ออกมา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 อีกข้างนึงออกมา หนึ่งมาออกมากูบันจะได้บันจะบันกูบันจะออกมา ออกมาเลยออกมาเลยกูบันจะบันกูบันจะบันกูบันจะบันกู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 บันจะออกมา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 เลยออกมาเลยออกมาเลยกูบันจะบันกูจะบันกูจะบันกูออกมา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 มึงออกมาออกมาออกมาหลุดออกมาหลุดออกมาออกมาที่มึงวิ่งอยู่ตามตัวเนี่ยออกมาไอ้ผีออกมา ออกมา ออกมาให้หมดออกมา ออกมาออกมาตีนหนาชิบหายเลยมึงเสือกเจ็บออกมา ออกมากูบันกระดินกระดินกระดินออกมาออกมามึงที่มันหลบอยู่เนี่ยออกมา หลุดออกมาหลุดออกมาไอ้ห่าไอ้พวกคุณไสยมนต์ดำต่างๆที่มันทำนิ่งๆอยู่ตามตัวนะออกมาด้วยเวสสะภุสะนะออกมาด้วยเวสสะภุสะนะออกมาด้วยติวาคะพระโทพุทธนางสานุตมะวะเทถาสัตถีละสามาทำสาลีปุโลตะนุตอาทูวิกโลโตวสุโนปสัมนะราชชาวิโทพุทธสัมมาสัมภะวาคะพระโสปิติอินะกบาระยะระยะอุบันจาระบริเวสสะภุสะออกมาด้วยเวสสะภุสะนะดูดออกมาดูดออกมาไอ้ผีดูดออกมาดูดออกมามึงออกมาให้หมดออกมาให้หมดนะที่วิ่งอยู่ในตัวมึงนะออกมาให้หมดออกมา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 เลยออกมาเลยกุบาริยาบันการยาบันการกุบาริยาแหมหลบไอสัตว์ตีไม่รู้สึกมึงแน่ตีไม่รู้สึกมึงนี่หลบอยู่ต้นตีนมานี่ไอผีส้นตีน ไอผีส้นตีนออกมากุบาริยาบริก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 บริออกมาหลุดออกมากุบาริยาบริกุบาริยาบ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 ริเวสะภุสะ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 กุบาริยาบริบริยาบริกุบาริยาบริกุบาริยาเอาออกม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 าเลยออกมาเลยออกมาเลยออกเลยออกเลยออกเลย ออกมามึง ออกมาออกมา ออกมาไอ้ข้างนึงนี่ดูดิมึงมึงมึงเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู กูบันจะบันยาบันยาบันกายาบัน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 ยาเวสะภุสะออกมา ออกมา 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 โอ้ย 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 ออกมา เหี้ยเสือกไปหลบอยู่ต้นส้นตีน มึงนึกว่ากูโง่หรือไงไอ้ผีเวร มึงนี่มึงจะพยายามฉลาดไปกว่าคนได้ไงวะไอ้ห่า กูปล่อยให้มึงไอ้นี่ไปนะหอกหักเลย มาออกมาดูดออกมาให้หมดมาที่วิ่งอยู่ในตัวที่วิ่งอยู่ในกายนะดูดออกมานะดูดออกมานะดูดออกมาดูดออกมานะดูดออกมานะออกมามาอยู่ในด้ามมีดกูนะมาดูในด้ามมีดกูนะมาอยู่ในด้ามมีดกูนะออกมาอยู่ในด้ามมีดกูนะ มาอยู่กับกูนี่มามึง มาอยู่กับกูไอ้ผีมานี่ไอ้สัตว์มึงเก่งคอรับแม่เหมือนเจ็บทรมานไอ้สัตว์กูแค่เอามีดพาดไว้วางกับส้นตีนมึงแค่นั้นแหละ มึงถึงขั้นร้องแล้วไอ้ผีออกมา ออกมาออกมา ไอ้สัตว์ไม่ได้โดนฟาด โอ้ยมานี่เดี๋ยวกูจะเอามีดทิ่มตีนมึงยมึงด้วยจะได้รู้ว่าเจ็บไม่เจ็บไอ้ห่ามา ออกมา ออกมาให้หมดที่ค้างอยู่ออกให้หมด ออกมาให้หมด เป็นพยานนะผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมแค่เอามีดวางไว้เฉยๆนะ จริงๆนะใครอยากลองได้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเจ็บไม่เจ็บนะกูบาริยาบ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 ริกูบันยาริดำการยาบันยาริยาบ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 ริกูบันการยาการยาบริ โอ้โห
แรงแรงแรง
แรงเหลือเกินผีตัวนี้นะกูลุกหน่อยดิอ่ะ โอ้ยมาอีก มา ไอผีส้นตีน
ยเจ็บ
เอ้ยกูทำหาอะไรกูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยเจ็บหาอะไรมึงฮะอีหอกหักออกมา เจ็บมันก็ออกอีหาไม่ใช่อยู่กับเขาอีหามาซ่อนอยู่ตามที่ลงที่ลับอยู่ได้นะ อีหา ฮะ มันซ่อนไงมันอยู่นานเนี่ยมันแอบไงมันรู้หมดแล้วมันอยู่ตรงไหนอยู่ตามขาตามแข้งตามง่ามมือง่ามเท้ากระโปงกระดอที่อะไรตามสไตล์ของมันแหละไอ้พวกผีเนี่ย
มาจากใต้ด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย
ผีใต้เหรอโอ้โหไอสัตว์ผีใต้ด้วยยิบหาย เออลืมไปมันบอกมันผีใต้นี่ว่ะ กลับเอามึงกลับใต้ไหม มึงจะออกไม่ออก ออกเอา ออกไหม หรือมึงจะอยู่ในด้ามมีดกู กูยังไม่ได้ทำเฮียอะไรมึงร้องโอ้โหเหมือนทรมานเนี่ย เอามึงออกมา ออกมา ออกมาอิละชาวสารติอิละชาวสารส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 ิดูออกมาอิละชาวสารสิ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 ออกมาอิละชาวสารสิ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 นะอิละชาวสารสิอิละชาวสารสิอิละชาวสารสินะกรยาบัญญายังจารยาจารยาจารยากรยากรยาบัยัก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 หลุดออกมายัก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 ออกยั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 กย้อนกลับไปหาคนทำซะมึงนะหานะย้อนกลับไปนะโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะ จงพัดพานะไอ้ดวงวิญญาณนะที่อยู่ตามตัวตามง่ามมือง่ามเท้าง่ามตีนที่ซ่อนอยู่นะให้พัดกลับไปนะพัดกลับไปนะให้สู่นะผู้กระทำนะข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองข้ามบึงนะข้ามถนนนะข้ามตำบลข้ามอำเภอนะ ข้ามไปนะข้ามไปนะให้ไปสู่ไอ้ผู้กระทำนะ ไอ้มันอ่อนอยู่ดังกบไอ้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะมหากูนี้นะเวสะภุสะนะโอมสวหะสวหายนะไปมึง อีห่า ไป ไป ออกไป ไปเลย อีหอกหัก ผีผู้ชายไม่เอานะฆ่าทิ้งผีผู้หญิงอยู่กับกูไป ออกไป อีห่า ไปเลยอีพาย โอ้โหนี่ขนาดกูไม่ได้ตีนะเนี่ย ไป ไป โอ้โหไอ้มึง
ก่อนอยู่ข้างบนนี่หลบ
หลบอยู่ส้นตีน ต่อไปกูต้องจิ้มกระดองแล้วมั้งไอ้เหี้ยอยู่ที่ควยเนี่ย อีคา ไอ้ผีเวรเดี๋ยวกูออกข่าวอาจารย์โรคจิตชิบหายแม่งไปจิ้มกระโปงคนควยให้กูออกเป็นข่าวดังอีกไอ้ชิบหาย กูละ ทำร้องทำเจ็บ มาอีกข้างหนึ่ง ยัง มึงยังไอ้เหี้ย
อาจารย์หลังอาจารย์ชอบจังเลยอ่ะ
เอาอยู่หลังกันเหรอ
หลังก็เลยไม่ตรง
เอามาไหนแล้วมึง
ตรงนี้อาจารย์
เอามา
ปุ๊บจุ่มเดียวอ่ะ
มาไอสัตว์ใช้กูคุ้มเลยนะไอ้เหี้ยให้เหล้ากู2 ขวดที่มึงใช้กูอย่างขี้ข้าเลย
อยู่ตรงนี้
ไอ้ชิบหาย
ไม่ยอมไปไหนเลย
โอ้โหไอสัตว์นะให้เหล้ากู2 ขวดที่มึงใช้กูเยอะเลยนะ บันกบริกอิละชาวสารสิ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 อิละชาวสารโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยกระดูกไอ้เหี้ยนึกว่าเหล็ก โอ้ยไอ้เหี้ยกระดูกมึงอะไรนะแข็งชิบหาย อิละชาวสารสิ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  อิละชาวสารสิอิละชาวสารสิ
ลงมาขาแล้วไหม
อิละชาวสิมันลงขาไปแล้วไอ้เหี้ย
ลงขา
มึงลุกมาดิไอ้ชิบหายเดี๋ยวมึงไม่ไล่หรอกยังไงกูไล่ออกหมดละไอ้ห่า
กันไว้เนี่ยให้มันกลับมานะอาจารย์
อิละชาวสารสิอิละชาวสารสิอิละชาวสารใช่ไหม
ยังไง
พอไอ้เหี้ยไม่เจ็บก็ไม่มึงอย่าให้เจ็บดิไอ้สัตว์พอแล้วไอ้ชิบหายไม่เจ็บก็พอแล้วเดี๋ยวกูจิ้มตีนกูเล่นก่อน โอ้ยโอ้ยเจ็บเหี้ยอะไร
เจ็บว่ะโอ้โห
มึงจะบ้าหรือเปล่า
เอาเหล็ก
มาไหมยังมึงนี่
เอาเหล็กเอาเหล็ก
มึงมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวลองก่อนเดี๋ยวหาว่ามึงไปฟ้องกูอีกว่ากูทำหัวมึงว่าเจ็บกูยังงงเลยเหี้ยเจ็บเหี้ยอะไรวะ กูปักหัวกูยังไม่เจ็บเลย
เหล็กโอ้โห
เอาตีนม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 าถอดถุงเท้าถอดถุงเท้า มึงจะได้ดูว่าเจ็บไม่เจ็บนะกูจะให้มึงดูกูต้องการพิสูจน์ได้นะกูเป็นแบบคล้ายๆกับวิทยาศาสตร์อะลากแม่งเลย เจ็บไหมมึงโอ้ยให้ดูหน่อยดิ โอ้ยแบบหัวมึงอะเจ็บปะ เจ็บไหมไอ้เหี้ยร้องทำเหี้ยอะไรหัวมึงอะไป เดี๋ยวถังน้ำมนต์มามึงไอ้เหี้ยว คิวต่อไปไหม